สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันอังคารนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในบรรยากาศสบายๆเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่เดิมค่ะ คือ ที่ดินแบ่งขายหลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ ซึ่ง วันนี้เรามาที่นี่เพราะว่ามีบรรยากาศที่ดีเนาะ แล้วก็ เราเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ฝนตกเพิ่งหยุดไปค่ะ ก็มานั่งที่นี่ก็จะได้บรรยากาศเย็นๆสบายๆ แล้วก็ฟังเสียงนก รับลมเย็นๆแบบ เย็นธรรมชาติจริงๆอะค่ะ ก็เลยมาที่นี่บ่อยเนาะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ การถือกรรมสิทธิ์รวมเนาะว่ามันคืออะไรค่ะ การถือกรรมสิทธิ์รวมเนี่ย คือบางคนอาจจะแบบว่าไม่เคยได้ยินคำนี้เนาะหรือบางท่านที่เคยได้ยินหรือใช้อยู่ก็อาจจะเข้าใจนะคะ แต่ว่าในวันนี้ที่เรามาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าเรามีประเด็นที่สำคัญ มาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะคะว่าการคือเรามองเห็นข้อดีของการถือกรรมสิทธิ์รวมค่ะ เราก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะเผื่อหลาย ๆ ท่านยังไม่เคยเจอหรือหลาย ๆ ท่านอาจจะเจอปัญหาอยู่ แล้วก็พอได้รู้เรื่องของกรรมสิทธิ์รวม ก็อาจจะเป็นทางแก้ได้อีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็เลยมาเล่าให้ฟังค่ะมัน กรรมสิทธิ์รวมจริง ๆ แล้วมันก็คือการที่ การ เขาเรียกว่าเป็นการเป็นเจ้าของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ ในแปลงเดียวกัน คือถือร่วมกัน ถือกรรมสิทธิ์ร่วมกัน คือง่ายๆ คือเรียกว่าการมีเจ้าของมากกว่าหนึ่งคน ในที่ดินหนึ่งแปลงในบ้านหนึ่งหลังอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยใช้คำว่าการถือกรรมสิทธิ์รวม หรือ การจดกรรมสิทธิ์รวมประมาณนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติที่ดินหนึ่งแปลงเนี่ยเนื้อที่อยู่ที่1ไร่ ปกติเราจะเห็นเจ้าของแค่คนเดียวถูกไหมคะ คราวนี้เราจะเห็นอีกแบบหนึ่งเราจะเห็นเจ้าของสองคน ซึ่งบางครั้งมันจะมีความต่างกันนะคะ คำว่ากรรมสิทธิ์รวมเนี่ยจะถูกเขียนลงในช่องว่าถือกรรมสิทธิ์รวม แล้วก็กรรมสิทธิ์รวมเป็นใครบ้าง หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าเจ้าของมีกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเขียนลงไปคำว่าเจ้าของมีกี่คนก็จะมาแบ่งหมายเลขเป็น 1 2 3 เขียนลงไป เขียนเฉพาะชื่อ แต่บางครั้งในกรรมสิทธิ์รวมอะค่ะ สามารถระบุสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นในบ้านหลังนั้น ในอสังหาริมทรัพย์นั้นเลยว่ามีสิทธิ์อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ที่ดิน1ไร่อาจจะมีชื่อกอไก่กับขอไข่ใช่ไหมคะ กรรมสิทธิ์รวมคือเขียนกอไก่ขอไข่มีสิทธิ์ร่วมกันหรืออีกแบบหนึ่งสามารถทำได้ก็คือกอไก่มีสิทธิ์100ตารางวาขอไข่มีสิทธิ์อีก300ตารางวาแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้คำว่ากรรมสิทธิ์ร่วมสามารถเขียนรายละเอียดลงไปในด้านหลังโฉนดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งมันจะเป็นข้อดีเนาะเป็นข้อดีในกรณีที่1คือเราสามารถเห็นสิทธิ์ชัดเจนว่าสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นหรือสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์อันนั้นนะคะสิทธิ์ใครเป็นสิทธิ์ขาดหรือมีใครมีเจ้าของบ้างในนั้นนะคะนี่คือเรียกว่าเป็นกรรมสิทธิ์รวมสามารถที่จะ ระบุลงไปได้ชัดเจนว่าแต่ละคนมีกรรมสิทธิ์อะไรบ้างหรือแต่ละคน มี อาจจะไม่เท่ากันก็ได้อาจจะมากกว่าน้อยกว่าไม่เป็นไรแต่ขอให้มีชื่ออยู่ในนั้นขอให้ระบุลงไปในนั้นค่ะสามารถใช้คำว่ากรรมสิทธิ์รวมได้นะคะซึ่งบางท่านนะคะ กรณีที่จะใช้ในกรณีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้หลายๆแบบเลยค่ะเช่น เพื่อนไปซื้อที่ดินร่วมกันอาจจะแบบว่า มีตังรวมตังกันไปซื้อที่ดินแปลงใหญ่มาแล้วก็มาแบ่งกันอย่างเงี้ยค่ะแทนที่เราจะเขียนเฉพาะชื่อลงไปว่ากอไก่กับขอไข่เราก็สามารถระบุไปเลยว่ากอไก่ มีกรรมสิทธิ์200ตารางวาขอไข่มีกรรมสิทธิ์50ตารางวาแบบนี้ค่ะสามารถระบุลงไปชัดเจนได้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะหรือถ้าจะไม่ระบุก็สามารถใส่ชื่อลงไปทั้งสองคนได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนี่เรียกว่าเป็นการถือกรรมสิทธิ์รวมเนาะคราวนี้ข้อดีเป็นอย่างไรข้อดีก็คือเหมือนกับว่าเป็นการให้สิทธิ์อย่างชัดเจนลงไปในนั้นใส่สิทธิ์ลงไปชัดเจนในที่ดินแปลงนั้นเพื่อไม่ให้เกิดข้อพิพาทเพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในอนาคตแบบนี้ค่ะยกตัวอย่างการใช้กรณีถือสิทธิ์รวมกันหรือกรรมสิทธิ์รวมกันก็เช่นพี่กับน้องอย่างเงี้ยค่ะ พี่กับน้องเนี่ยลินเคยเห็นโฉนดบางฉบับอะค่ะ คือ พ่อแม่เนี่ยอาจจะเห็นว่า อาจจะโอนที่ดินแปลงนั้นให้ลูกตั้งแต่ลูกยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะความหมายของคำว่าบรรลุนิติภาวะหมายความว่ายังไม่ได้มีครอบมีครัวยังไม่ได้มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะแต่ว่าอยากจะซื้อตรงนี้แล้วให้ลูกไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็เขียนคำว่ากรรมสิทธิ์รวมให้กับชื่อของลูกตัวเองกอไก่ขอไข่ใส่ชื่อทั้งสองคนลงไปแต่เขียนคำว่ากรรมสิทธิ์รวมดังนั้นนะคะเมื่อลูกจะขายคนใดคนหนึ่งจะขายก็ไม่สามารถทำได้ก็ต้องมีคนหนึ่งมาร่วมด้วยคราวนี้เวลาจะแยกออกไปก็ค่อยมาเขียน ก็ค่อยไปทำธุรกรรมในการแยกกรรมสิทธิ์ค่ะว่าคนนี้จะมี แยกกรรมสิทธิ์ออกมาให้กับคนนี้หรือว่าจะขายสิทธิ์ให้กับคนนี้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนที่จะมีกฎระเบียบของกรมที่ดินในการควบคุมในการบังคับเพื่อไม่ให้คนใดคนหนึ่งที่ถือสิทธิ์อยู่ในนั้น มีสิทธิ์เหนืออีกคนหนึ่งประมาณนี้ค่ะนี่คือเรียกว่าเป็นข้อดีของการถือสิทธิ์รวมอีกแบบหนึ่งก็คือสามีภรรยาจริงๆสามีภรรยาเนี่ยถ้าสมมติว่าในกรณีที่จดทะเบียนเนาะสามีไปซื้อ ในช่วงที่จดทะเบียนกันอยู่สามีไปซื้อนั่นหมายความว่าภรรยาก็จะมีสิทธิ์ในนั้นด้วยถือว่าเป็นสินสมรสใช่ไหมคะ สมมุติว่าเขาไม่ได้เขียนคำว่ากรรมสิทธิ์รวมแน่นอนละค่ะสามีภรรยาก็ต้องมีโอกาสหรือว่าจะต้องไปเซ็นรับทราบร่วมกันในฐานะที่มันเป็นสินสมรสใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้กรรมสิทธิ์รวมอะค่ะ การทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยจะไม่ได้แค่เอาเอกสารไปโชว์จะต้องเอาบุคคลเอาตัวจริงไปโชว์ไปแสดงไปเซ็นลายเซ็นด้วยค่ะมันทำให้แบบว่าขั้นตอนการทำก็จะยุ่งยากมากขึ้นแล้วก็จะปลอดภัยสำหรับทรัพย์สินได้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการถือกรรมสิทธิ์รวมเนาะคือใส่ชื่อลงไปในโฉนดทั้งสองคนไปเลยค่ะเพื่อไม่ให้คนใดคนหนึ่งแอบไปทำโดยพลการ หรือเพื่อไม่ให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ในนั้นอย่างคนเดียวอย่างเปิดเผยอย่างเงี้ยเนาะนี่ก็คือเป็นวิธีการแก้ในเรื่องของการถือสิทธิ์รวมหรือบางครั้งอะค่ะสมมุติว่าเราไปซื้อที่ดินหนึ่งแปลงเนี่ยแต่ว่าเรายังให้เงินเจ้าของที่ไม่หมดสมมุตินะคะแต่ว่าเรามีความกังวลว่าเอ๊ะเงินที่เราให้ไปแล้วเนี่ยมันจะสูญเปล่าหรือเปล่าเราก็สามารถคุยกับเจ้าของที่ว่าสมมุติเราจ่ายไปแล้วครึ่งนึงเราขอเอาชื่อของเราไปใส่ในโฉนดเราโดยใช้คำว่ากรรมสิทธิ์รวมได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ก็สามารถเจรจากับเจ้าของที่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะในการป้องกันไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาเปรียบหรือไม่ให้ตัวเราเองเสียเปรียบอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือเป็นลักษณะของการถือกรรมสิทธิ์รวมเนาะสามารถทำได้ตั้งแต่2คนขึ้นไปค่ะจะกี่คนก็ว่ากันไปแต่ว่าความยุ่งยากก็จะเกิดขึ้นกับเจ้าของนะคะถ้าเกิดมีชื่อเป็น4คน5คนอย่างเงี้ยค่ะก็จะลำบากในตอนขายหรือว่าลำบากในการตอนนัดมาทำธุรกรรมค่ะดังนั้นคือก่อนจะคิดเรื่องของการรวมสิทธิ์หรือการรวมกรรมสิทธิ์อะค่ะก็ต้องปรึกษาหารือกันก่อนปรึกษาหารือทั้งสถานการณ์ปัจจุบันผลดีผลเสียในปัจจุบันและก็ผลดีผลเสียที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะแต่เรื่องผลดีมีแน่นอนค่ะแต่ก็จะมีข้อด้อยมีข้อเสียอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็ต้องศึกษารายละเอียดกันอีกทีนะคะก่อนจะตกลงถือสิทธิ์ร่วมกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะในเรื่องของการถือกรรมสิทธิ์รวมเนาะก็สรุปง่ายๆก็คือการถือกรรมสิทธิ์รวมคือการเป็นเจ้าของที่ดินร่วมกันในที่ดินหนึ่งแปลงหรือในอสังหาริมทรัพย์หนึ่งชิ้นที่มากกว่า1คน นะคะโดยการถือสิทธิ์รวมเนี่ยสามารถใช้คำว่ากรรมสิทธิ์รวมหรือไม่ได้ใช้คำว่ากรรมสิทธิ์รวมก็ได้แต่สามารถมีชื่ออยู่ในโฉนดที่ ทุกๆคนที่มีสิทธิ์ในนั้นค่ะ และที่มากกว่านั้นคือสามารถใส่รายละเอียดลงไปได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์ในนั้นเท่าไหร่ยกตัวอย่างถ้าเป็นที่ดินเปล่าอะค่ะสามารถสมมุติที่ดินเปล่า1ไร่เรามีกรรมสิทธิ์เรามีคนถือสิทธิ์อยู่มากกว่า2คนใช่ไหมคะสามารถใส่ลงไปได้เลยว่าคนที่1มีสิทธิ์กี่ตารางวาคนที่2มีสิทธิ์กี่ตารางวาแบบนี้ค่ะก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่าเพื่อให้ชัดเจนแล้วก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะตรวจสอบกับเราด้วยกรณีที่มีคนใดคนหนึ่งต้องการจะไปทำธุรกรรมสำหรับที่ดินแปลงนั้นนะคะก็คือเป็นข้อดีเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นข้อดีอีกแบบนึงก็คือ อย่างตัวเรนูเองเนาะอันนี้เป็น เป็นอาจจะเป็นแบบ ซับซ้อนหน่อยก็คืออย่างตัวเรนูเองเนี่ยซื้อที่ดินมาเพื่อจะแบ่งขายใช่ไหมคะในบางครั้งเนี่ยค่ะเราอยากจะแบ่งขายให้กับลูกค้าไปเลยแต่คราวนี้การที่เราแบ่งบางครั้งสมมติอย่างเราแปลงนี้เราแบ่งไปที่200ตารางวาใช่ไหมคะแต่กลายเป็นว่าลูกค้ามาหาเราเนี่ยลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเขามีตังค์ไม่ถึง200เขาอะจะ มีคนอื่นมาซื้อร่วมกับเขาไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถอธิบายในข้อนี้ให้กับลูกค้าได้ว่าเอาอย่างนี้ไหมมีคนนึงนะอยากได้100คุณพี่เป็น100ใช่ไหมคะมาซื้อรวมกันเดี๋ยวเราจะทำเรื่องให้ว่า โอนกรรมสิทธิ์ให้2คนมีสิทธิ์เท่ากันแล้วหลังจากโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วเราค่อยไปแบ่งแยกออก โฉนดออกจากกันให้แต่ละคนจะได้มีสิทธิ์ในโฉนดแต่ละแปลงที่ต่างกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าที่มีงบที่ไม่ถึงขนาดแปลงที่เราอยากได้ค่ะสามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้แต่คนทำก็ต้องเข้าใจระเบียบเข้าใจระยะเวลาในการที่จะ พอโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยระยะเวลาในการแยกโฉนดออกอีกทีใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจค่ะแต่เป็นวิธีที่สามารถทำได้เหมือนกันค่ะคืออาจจะแบบสมมติ200ตารางวาลูกค้ามีกำลังอยู่50ตารางวาเราก็ต้องแบบโอเคหาอีก50ตารางวามาอีก 3-4 คนนะคะเพื่อมาซื้อ200ตารางวาจากเราไปจากนั้นเราค่อยไปทำเรื่องในการแบ่งโฉนดออกให้ลูกค้าแต่ละคน ก็สามารถทำได้เหมือนกันเป็นวิธีทางออกหรือเป็นทางออกให้กับลูกค้าอย่างดีนะคะสำหรับเสนอให้กับลูกค้ากรณีที่ลูกค้าเขาอยากได้ที่ดินที่ไซส์เล็กกว่าที่เรามีประมาณนี้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของข้อดีของการรวมกรรมสิทธิ์เนาะเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สามารถไปปรึกษาที่เจ้าหน้าที่ที่ดินได้เลยนะคะว่าเราอยากจะรวมแบบนี้สามารถทำได้ไหมจะสลักหลังโฉนดว่าอย่างไรค่ะหรือบางทีเราไปซื้อที่ดินหนึ่งแปลงค่ะเราต้องดูหลังโฉนดก่อนเนาะว่าหลังโฉนดแปลงนั้นเนี่ยมีชื่อกี่คนแล้วคนที่มาคุยกับเราเป็นเจ้าของเนี่ยมีชื่ออยู่ในนั้นจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะเผื่อหากว่าเราเจอว่ามีเจ้าของ3คนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็คให้ละเอียดว่าทั้ง3คนเห็นด้วยไหมหรือว่ามีความยินยอมที่จะขายที่ดินแปลงนั้นหรือไม่ค่ะเพราะว่าถ้ามี1ใน3หรือคนใดคนหนึ่ง2ใน3ก็แล้วแต่ไม่เห็นด้วยกับการขายเวลาที่เราไปโอนกรรมสิทธิ์เราก็จะโอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้เลยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะไปทำการซื้อขายได้ถ้าทั้ง3ชื่อไม่เห็นด้วยถูกไหมคะดังนั้นนะคะข้อดีเขาก็มีในเรื่องโอนกรรมสิทธิ์แต่ข้อด้อยก็คือต้องนัดให้ได้ทั้ง3คนเพื่อจะไปที่สำนักงานที่ดินเพื่อไปทำธุรกรรมนะคะมันก็ประมาณนั้น แต่ถามว่า มันจะมีข้อดีกรณีที่เราต้องรักษาสิทธิ์ของแต่ละคนเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์เท่าไหร่แล้วก็จะเป็นข้อดีกรณีที่เราอยากได้ที่ดินแปลงหนึ่งแต่เรางบไม่ถึงแต่เราอยากไปคุยกับเพื่อนอยากไปหุ้นส่วนกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้ผิดใจกันเพื่อไม่ให้ทะเลาะกันนะคะก็ถือกรรมสิทธิ์รวมด้วยกันสุดท้ายเวลาที่คนใดคนหนึ่งจะขายก็ค่อยบอกกันมาเนาะแต่ว่าก็จะเป็นข้อด้อยเหมือนกันนะสมมุติว่า 200 ตารางวา มีชื่อ2คนใช่ป่ะคะคนนึงอยากขายคนนึงไม่อยากขายอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เวลาจะแบ่งกันอ่ะต้องเช็คดีๆว่าเอ๊ะแบ่งแปลงออกมาแล้วเนี่ยหน้าแปลงจะเหลือเท่าไหร่แปลงที่แบ่งออกมาอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงที่เราก็ต้องศึกษารายละเอียดอีกทีนึงก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะไปถือกรรมสิทธิ์รวมเนาะว่าถ้าเวลาแบ่งอาจจะแบ่งกันยังไงอย่างเช่นตัวอย่างก็เคยมีเหมือนกันนะเช่น สมมติว่าที่ดิน1แปลง1ไร่ค่ะแต่หน้ากว้างมันอยู่แค่20เมตรอย่างเงี้ยค่ะ20เมตรทีนี้บอกพอแบ่งออกมาเนี่ยจะเป็นแบ่งออกมาเป็น2แปลงแปลงละ200ตารางวาแต่200ตารางวาหน้ากว้างแค่10เมตรมันจะเป็นการที่แบบ แปลงมัน ใช้ประโยชน์ได้น้อยอะค่ะมันก็จะทำให้มูลค่าของที่ดินมันน้อยลงไปอะค่ะก็ต้องศึกษาดีๆคือข้อดีก็มีแต่ข้อด้อยก็ต้องมองไปถึงอนาคตด้วยนะคะว่าเวลาที่จะแบ่งจริงๆอะใครจะเอาส่วนไหนใครจะแบ่งยังไงก็ต้องมาคุยกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเวลาที่มาแบ่งสิทธิ์กันประมาณนี้ค่ะเหมือน ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งกรณี สามีภรรยากรณีลูกพี่น้องอย่างเงี้ยหรือกรณีเพื่อนก็สามารถทำได้นะคะซึ่งมันเป็นสิ่งสิทธิ์ที่ทุกคนสามารถทำได้หมดแต่เพียงแต่ว่าต้องศึกษาดีๆตอนแบ่งสิทธิ์ออกมาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกแหละค่ะจะแบ่งยังไงคนไหนได้ฝั่งไหนคนไหนจะเอาสิทธิ์ไปเท่าไหร่ต้องให้ชัดเจนตั้งแต่ ตอนที่จะตกลงถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันนะคะเพราะไม่งั้นแล้วพอถือกรรมสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยเราถือระยะของระยะเวลาหนึ่ง พอตอนไปขายตรงนั้นจะลำบากถ้าทุกคนตกลงรวมกันขายแล้วเอาเงินก้อนมาแบ่งกันไม่มีปัญหาแต่ถ้าทุกคนบอกว่าแต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากได้ที่ดินไว้นั่นแหละปัญหาอาจจะตามมานะคะในเรื่องของกรรมสิทธิ์รวมเนาะอันนี้คือเป็นสิ่งที่สามารถเจอได้ง่ายเป็นปัญหาขั้นพื้นฐานที่เราอาจจะเจอ นะคะในเรื่องของการถือกรรมสิทธิ์รวมแต่ปัญหาที่หนักกว่านั้นก็ ค่อยไปว่ากันอีกทีหลังจากที่ถือกรรมสิทธิ์ไปแล้วนะคะแต่ค่ะก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดที่สามารถ ทุกคนลองศึกษาไว้นะคะเผื่อมีโอกาสได้ทำเนาะหรือเผื่อมีใครมีถือที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์รวมอยู่แล้วก็จะได้รู้ได้ว่าปัญหาที่มันอาจจะเกิดเป็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าปัญหาที่เกิดเป็นอะไรก็แบ่งสิทธิ์กันไปเลยดีกว่าค่ะอย่าปล่อยให้คาราคาซังเพราะว่าปัญหาอีกแบบนึงที่เราอาจจะเจอก็คือสมมุติว่าเราถือกรรมสิทธิ์รวมด้วยกันนะคะเสร็จแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบสมมุตินะคะเสียชีวิตไปอย่างเงี้ยค่ะมันเลยกลายจะเป็นปัญหาว่าการที่ผู้คนที่อยู่ในโฉนดที่เสียชีวิตเขาก็ต้องไปเสียเวลาในการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกออกมาทีใช่ไหมคะทำให้ขั้นตอนในการขายก็จะซับซ้อนไปอีกระยะเวลาในการที่เราจะไปโอนกรรมสิทธิ์ก็จะยากขึ้นไปอีกแบบนี้ค่ะมันก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ กรรมสิทธิ์ร่วมกันแล้วประมาณนี้นะคะในเรื่องของกรรมสิทธิ์ร่วมกัน หวังว่าสิ่งที่เรามาคุยวันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะที่กำลังหาทางออกหรือกำลังจะศึกษาในเรื่องนี้อยู่ลองใช้วิธีนี้เป็นทางออกได้นะคะแต่ก็ต้องศึกษาไปด้วยนะว่าระยะเวลายาวนานไปเนี่ยเราจะเจออะไรปัญหาที่จะเจอในอนาคตเป็นอะไรถ้าเราแก้ปัญหาในตอนนี้ด้วยวิธีการรวมโฉนดเสร็จแล้วหลังจากที่รวมได้แล้วแก้ปัญหาปัจจุบันได้ปัญหาในอนาคตที่จะเกิดขึ้นมีอย่างไรเราก็พยายามแก้ให้มันได้นะคะอย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะคะถ้าปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วพอไปถึงตอนนั้นแล้ว มันแก้ได้ละค่ะแต่มันอาจจะใช้เวลานานเนาะประมาณนี้นะคะในเรื่องของกรรมสิทธิ์รวม เราที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่ดินค่ะว่ามันมีทางออกให้กับหลายๆท่านสำหรับการที่จะซื้อจะขายการถือกรรมสิทธิ์อะค่ะมีทางออกให้หลายๆแบบนะคะเป็นแบบที่ถูกต้องเป็นแบบที่สามารถทุกคนสามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหวังว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นการจุดประกายให้กับทุกคนได้มีทางออกแล้วก็ได้มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการซื้อที่ดินด้วยเช่นเดียวกันค่ะไว้เรามีเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับที่ดินเราก็จะมาแชร์แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะถ้าใครมีคำถามใดๆที่เกี่ยวกับที่ดินที่ยังไม่ได้คำตอบอะค่ะก็ลองส่งมาให้เราได้นะคะเผื่อเราสามารถหาคำตอบให้ได้เราก็จะไปหามาแล้วก็มาแชร์ให้ฟังแบบนี้อีกทีนึงค่ะแต่ถ้า สิ่งที่เราแชร์ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือข้อมูลส่วนไหนไม่ครบก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแต่ก็ เตือนเรามาด้วยนะคะว่าส่วนไหนที่ไม่ครบหรือส่วนไหนที่ขาดไปอะค่ะเผื่อเรา ไปหาข้อมูลมาเสริมได้เราก็จะได้มาเสริมให้ทีหลังได้นะคะจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็เอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ฝากไว้ก่อนจะลากันวันนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินในเขตบ้านฉาง อยากได้แปลงเล็กแปลงใหญ่ก็ติดต่อเรามาได้นะคะเรามีหลายแปลงให้เลือกมีหลายแปลงให้พิจารณาค่ะพาไปดูได้ทุกแปลงหรือ เจรจาต่อรองราคาให้ได้ทุกแปลงแต่สำหรับแปลงนี้เป็นแปลงที่เป็นของเรนูเองนะคะที่ดินหลังโรงเรียน2ภาษา แบ่งขายเริ่มต้นที่210ตารางวามีน้ำมีไฟโฉนดแบ่งแยกออกเรียบร้อยแล้วเป็นโฉนดพร้อมโอนค่ะสนใจก็เข้ามาดูหรือว่า อยากได้พิกัดก็เช็คกับเราได้หรือว่าดูในเพจได้ค่ะปักหมุดอยู่ในโพสต์แรกเลยค่ะเป็นที่ดินแบ่งขายที่นี่เริ่มต้นตอนนี้เป็นตารางวาละ 9,000 นะคะแต่ว่าราคาต่อรองได้ค่ะชอบ แล้วก็ลองดูว่าชอบแปลงไหนถ้าพร้อมโอนเราก็จะยิ่งลดราคาให้ได้เยอะค่ะเราชอบเงินสดชอบโอนไวนะคะลองต่อรองลองเจรจากับเราดูได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะคะไว้เจอกันในวันถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ